ห้า เรื่องจริงเกี่ยวกับโลกที่น่าทึ่ง หนึ่ง โลกไม่กลมอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นทรงรี oblate spheroid แม้เราจะเรียกโลกว่า ลูกโลก แต่ในความจริงโลกไม่ได้เป็นทรงกลมสมบูรณ์แบบ เพราะแรงหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เส้นศูนย์สูตรป่องออกและขั้วโลกแบนเล็กน้อย นี่ทำให้โลกเป็นรูป ทรงรีแบบแบนที่ขั้ว oblate spheroid ความยาวของเส้นรอบวงโลกที่เส้นศูนย์สูตร สี่หมื่นเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร มากกว่าระยะทางผ่านขั้วโลก สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตร แรงโน้มถ่วงที่ขั้วโลกจะมากกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเส้นศูนย์สูตร สอง แกนโลกยังร้อนราวกับดวงอาทิตย์ แกนในของโลก Inner Core มีอุณหภูมิสูงถึง ห้าพันสี่ร้อย องศาเซลเซียสเทียบเท่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ แม้จะเป็นเหล็กและนิกเกิลแต่ยังอยู่ในสถานะของแข็งเนื่องจากแรงดันมหาศาล ชั้นของโลก เปลือกโลก crust บางมากเมื่อเทียบกับชั้นอื่น ห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร Mantle Mantle ร้อนและเป็นของแข็งกึ่งเหลว สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร ลึก แก่นนอก Outer Core ของเหลวประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล แก่นใน Inner Core ของแข็งมีรัศมี หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สาม แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา Plate Tectonic เปลือกโลกไม่ได้เป็นแผ่นเดียวแต่ประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลกหลักๆประมาณ เจ็ด แผ่นและแผ่นย่อยอีกจำนวนมาก พวกมันลอยอยู่บนชั้นแมนเทิลและเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เฉลี่ย สองถึงห้า เซนติเมตร ต่อปี ผลกระทบ การเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ การเกิดเทือกเขา เช่นเทือกเขาหิมาลัยเกิดจากอินเดียชนยูเรเซีย สี่ มหาสมุทรครอบคลุมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลก แต่เรารู้จักมันน้อยกว่าดวงจันทร์ พื้นผิวโลกประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถูกปกคลุมด้วยน้ำ ส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทร แต่เราเคยสำรวจใต้ทะเลลึกแค่เพียงไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด สิ่งน่าทึ่งที่อยู่ใต้ทะเล ร่องลึกมาเรียนา มาเรียนาเทรนช์ลึกที่สุดในโลก หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมตร ภูเขาไฟใต้ทะเลที่ยังไม่ระเบิดจำนวนมาก สัตว์ลึกลับเช่นปลาตกเบ็ดและสัตว์เรืองแสง ห้า โลกมีสนามแม่เหล็กที่ปกป้องเราจากรังสีอันตราย โลกมี สนามแม่เหล็กโลก Geomagnetic Field เกิดจากการหมุนของแก่นนอกซึ่งเป็นของเหลวโลหะ สนามแม่เหล็กนี้ทำหน้าที่เหมือน เกราะป้องกัน ปกป้องโลกจากลมสุริยะ solar wind และรังสีคอสมิก ปรากฏการณ์จากสนามแม่เหล็กโลก แสงเหนือ ออโรราโบเรียลิส และแสงใต้ ออโรราออสตราลิส เกิดจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ปะทะกับชั้นบรรยากาศของโลกที่ขั้วแม่เหล็ก